มือนี้ด้วย มือนี้ มือนี้ เออ ซื้อมาให้เลยนะเนี่ยตุ้ยนุ้ยวันนี้ ขออีก อิ่มไหม ฮะ ผอมลงนะเนี่ย มีลูกเหรอ หืม อ้วนก็ไม่อ้วน หืม หืม มันเป็นกินข้าวนะ ไปลอยกินข้าวนู่น เทไว้แล้วก็มีต้นนั่นต้นนี้มากิน ไปหมดแล้ว หมดแล้ว ไปกินนู่นไป ไม่เห็นไอ้ดำหลายวันแหละ
อย่ากัดพี่นะ
ไม่กัดดอกหมาตัวนี้หมาใจดี ไปนู่นไปกินข้าวนู่นไป ไป ไปกินนู่นไป
ก็มันตีหมาทำไมมันเคยพูดหลังเลยเนี่ยโลดโลด
ตุยนุ้ย ตุยนุ้ยขอมือขอมือเร็วขอมือ
อืม
ขอมืออีกข้างนึงอีกข้างนึงอีกข้างนึงโอเค
วิทำไมรู้ภาษาจัง
รู้อีกข้างนึงอีกข้างนึงอีกข้างนึงเร็ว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 อีกข้างนึงแน่
พี่ตัวเล็กทำไมมันรู้ภาษาแท้
เก่งจังเลย
พี่ตัวเล็กให้ขอมือมันใหม่ทีเพราะว่าเมื่อกี้มันบังจาน อืมอืม
เออเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวตุยนุ้ยเดี๋ยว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 ตุยนุ้ยขอมือก่อนขอมือก่อน ขอมือ
อืม
เอออีกข้างนึงอีกข้างนึงอีกข้างนึง อีกข้างนึงอีกข้างนึงอีกข้างนึงมาข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้นี่นี่ข้างนี้ข้างนี้เออ
อืม มันออกลูกอย่าง
เอ้ยคลอดลูกยัง ตุยนุยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตะงอกก็อยากกินให้แต่กินจักชิ้นก่อนตะงอกก็
อ้าว
น้ำลายไหลยืดหรอเฮ้ย
ตุ้ยนุ้ยเหรอ
มันยังรู้ภาษาพี่จุ๋ม
เออ
ตุ้ยนุ้
มันออกลูกยัง
ย
นมมันยืดน่ะนมมันยานน่ะ
เหลือไว้ให้ลูกหลังเขาด้วยนะ พี่ขับรถเดี๋ยวนี้ขับรถผ่านกันที่ทาง
อืม
นั่น
ลูกหลังอยู่นู่นก็มีหลังร้าน
หลังเต็มถุงอยู่เนาะ
เต็มถุงอะไรเอาออกมาย่างแล้ว
เอาเนี่ย
ย่างให้คนกินแล้ว ไอ้หลังนี่เวลามันกินใครอยากอย่าไปยุ่งกับมันนะ
ตุยนุ้ย
มันจะกัดนะ
เออมันห่วง